สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกๆคนนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะที่เรายังมีลมหายใจ ยังมีสุขภาพที่แข็งแรงนะแล้วก็ขอบสันติสุขของพระเจ้าที่จะมาถึงพี่น้องทุกๆคนในค่ำคืนนี้นะ ในค่ำคืนนี้นะครับผมก็อยากจะมาหนุนใจหรือว่าแบ่งปันพูดถึงความจริง ในพระเจ้า ว่าเมื่อเราเชื่อพระเจ้าแล้วเราจะได้รับอะไรจากพระองค์นะฮะมีบางคนถามว่า เมื่อเราเชื่อพระเจ้าแล้วเราจะได้รับอะไรจากพระองค์พระองค์จะให้อะไรกับเรา นะ เพราะฉะนั้นหลายคนที่มาเชื่อพระเจ้าเพราะเขาต้องการอะไรสักอย่างจากพระองค์เช่นต้องการพระองค์อวยพรข้าพระองค์ต้องการพระองค์อวยพรภารกิจหรือว่าอวยพรการงานของเรา หรือว่าธุรกิจที่เรากำลังทำอยู่นั้น นะฮะ หรือว่าต้องการให้พระองค์ รักษาสุขภาพของเราโรคที่เรากำลังเป็นอยู่นั้น หลายๆคนก็มีวัตถุประสงค์ที่มาเชื่อพระเจ้าเพื่อพระองค์จะทรง รักษาเราช่วยเหลือเราในหลายสิ่งหลายอย่างแต่วันนี้ ผมจะมาหนุนใจหรือพูดถึงความจริงของพระเจ้า ว่าเพียงแค่เราเชื่อพระเยซูเท่านั้น เราก็จะได้รับจากพระองค์ไม่ใช่สิ่งที่เราขอจากพระองค์แต่เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงให้กับเรานั่นเรียกว่าพระคุณพระเจ้า ที่พระเยซูทรงให้กับเราพี่น้องในค่ำคืนนี้ผมอยากจะมาแบ่งปันหัวข้อชื่อว่า เชื่อพระเยซูเท่านั้นจึงจะได้รับเพราะ เพียงแค่เชื่อในพระเยซูเท่านั้นจึงจะได้รับแต่ถ้าไม่เชื่อ ก็ไม่ได้รับนะฮะ ก็มีแค่ yes กับ no เท่านั้นนะพี่น้องครับโอเคครับเราจะมาพูดถึงว่าเมื่อเราเชื่อพระเยซูแล้วเราจะได้รับอะไร สิ่งแรก ได้เป็นลูกของพระเจ้า พี่น้องเมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าแล้วสิ่งแรกพระองค์จะให้เราเป็นลูกของพระองค์ ใน ยอห์นบทที่หนึ่งข้อสิบสองกับสิบสามนะสิบสองบอกว่าแต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์พระองค์ก็ทรงประทานสิทธิให้เป็นบุตรของพระเจ้าพี่น้องใครก็ตามเมื่อเชื่อพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงให้เราเป็นลูกของพระองค์ข้อสิบสามพูดยังไงฮะซึ่งไม่ได้เกิดจากเลือดเนื้อหรือกรรมหรือความประสงค์ของมนุษย์แต่เกิดจากพระเจ้า นี่เป็นสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจว่า ไม่ใช่ความประสงค์ของเราที่เมื่อเราเชื่อพระองค์แล้วเราอยากจะเป็นลูกของพระองค์ไม่ใช่ แต่เป็นสิ่งที่กำลังบอกว่าพระองค์เป็นผู้ให้กับเรา เป็นความประสงค์ของพระเจ้าที่พระองค์ต้องการให้เราเป็นลูกของพระองค์ นี่คือสิ่งแรกเมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์พระองค์จะให้เราเป็นลูกของพระเจ้าสิ่งที่สองครับเมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์เราจะได้เป็น ทายาทพี่น้องมีพระคัมภีร์ โรมบทที่แปดข้อสิบเจ็ดว่าและถ้าเราทั้งหลายเป็นบุตรแล้วเราก็เป็นทายาทคือเป็นทายาทของพระเจ้าและเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์ เพราะ ข้อนี้พูดให้เราเข้าใจว่า ถ้าเราทั้งหลายเป็นลูกแล้วเนี่ยเราก็เป็นทายาทคือเป็นทายาทของพระเจ้าพี่น้อง และเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์พี่น้องเรามีสิทธิที่อยู่บ้านของพระองค์ เราเป็นทายาทของพระองค์เรามีสิทธิที่จะไปอยู่บ้านของพระองค์นี่คือโอกาสเมื่อเราเชื่อพระเจ้าแล้วพี่น้องเป็นลูกเป็นทายาทและอย่างที่สามแล้วพี่น้องฮะ เมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์แล้ว อย่างที่สามคือเราจะได้เป็นผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า ในโรมบทที่สามข้อยี่สิบหกบอกว่า และเพื่อจะสำแดงในปัจจุบันนี้ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ชอบธรรมและทรงโปรดให้ผู้ที่เชื่อในพระเยซูเป็นผู้ชอบธรรมด้วย พระคำตอนนี้กำลังบอกให้กับเราว่า ในปัจจุบันนี้พระองค์ทรงเป็นผู้ชอบธรรมพี่น้องพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงชอบธรรม เพราะฉะนั้น พระองค์ทรงโปรดให้ผู้เชื่อในพระเยซูเป็นผู้ชอบธรรมด้วย ใครก็ตามที่เชื่อในพระเยซูคริสต์พระองค์จะให้เราเป็นผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระองค์มารซาตานพยายามบอกเราว่าคุณเป็นคนบาปคุณเป็นคนไม่ดีแต่ให้เรารู้ว่าวันนี้เมื่อคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงบอกคุณว่าคุณเป็นผู้ชอบธรรม พี่น้องฮะเราเป็นผู้ชอบธรรมโดยความเชื่อ และอย่างที่สี่ คือได้รับชีวิตนิรันดร์พี่น้องนี่คือสิ่งที่มนุษย์ ต้องการมากที่สุด เขาต้องการเมื่อเขาจากโลกนี้ไปเขาต้องการไปอยู่ที่ที่ดีที่สุดนั่นคือแผ่นดินสวรรค์ แต่บางคนแสวงหา ไม่รู้ว่าจะไปยังไง ถึงจะถึงสวรรค์แต่พี่น้องฮะพระเยซูคริสต์เป็นหนทางพระองค์บอกว่าพระองค์เป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีใครไปถึงสวรรค์หรือพระบิดาได้ แต่ มีทางเดียวคือพระเยซูคริสต์ พี่น้องฮะ นั่นเป็นความจริงยอห์นบทที่สามก็จะบอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์พี่น้องพระคัมภีร์ข้อนี้กำลังบอกว่าพระเจ้าทรงรักโลกรักเราทุกๆคนที่อยู่ในโลกนี้ที่เป็นคนบาป และพระองค์ทรงส่งพระเยซูคริสต์ลงมาในโลกนี้ ทรงตายเพื่อเรา และวันที่สาม ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายและเสด็จไปสู่สวรรค์ และวันหนึ่งพระองค์จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง พี่น้องเพราะฉะนั้นคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้น เขาจะได้รับชีวิตนิรันดร์ไม่ใช่การกระทำของเขาเอง แต่เป็นพระคุณของพระเจ้า ที่พระองค์ทรงให้กับผู้เชื่อทุกๆคนพี่น้องในค่ำคืนนี้เรารู้ถึงความจริงหรือยังครับ ว่าเมื่อคุณเชื่อพระเยซูคริสต์ คุณได้รับอะไรมากกว่าที่เราคิด มากกว่าที่คุณ อยากจะได้ บางครั้งเรามาเชื่อพระเจ้าเราต้องการเงินหรือว่าต้องการให้พระองค์ให้อย่างนู้นอย่างนี้เรามากมาย นั่นเรา ก็ควรจะได้รับเช่นกัน พระคัมภีร์ว่าถ้าเราแสวงหาพระเจ้าก่อนพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ นั่นเป็นความจริงเช่นกันแต่ว่าสิ่งที่พระองค์ทรงให้กับเราเพียงแค่เราเชื่อในพระเยซูคริสต์สี่อย่างที่ผมได้พูดออกไปหนึ่งคืออะไรครับได้เป็นลูกของพระเจ้าสองได้เป็นแล้ว ได้เป็นทายาทสามครับได้เป็นผู้ชอบธรรมสี่ครับได้รับชีวิตนิรันดร์ ก็อย่าหนุนใจพี่น้องทุกๆคนนะฮะว่า ให้ยึดมั่นในความเชื่อที่ท่านกำลังเชื่ออยู่ หรือว่าหลายท่านที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า หรือว่า ยังสงสัยในพระเยซูคริสต์วันนี้ขอหนุนใจท่านทั้งหลายว่าพระเจ้าทรงรักท่านและพระองค์พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้กับท่านเสมอ เพียงแค่ท่านเชื่อท่านจะได้รับสิ่งอย่างนี้ นะ ก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกคนนะขอพระเจ้าอวยพรครับ